ปัญหาของแม่นั่นคือยางบ่ออกเป็นยางหน้าตายเนาะเขาเจ้าเอิ้นว่ายางหน้าตายยางหน้าหนึ่งเวลาเฮากรีดยาง
อ่า
มันสิบ่มีน้ำยางเลย
ครับ
กกยางมันสิเป็นนั่นเนื้อทางในมันสิเป็นเนื้อเหลืองๆบัดนี้กรีดปั๊บ
อืม
น้ำยางหยดเดียวก็บ่ย่อย
น้ำยางหยดเดียวก็บ่ย่อย
บัดนี้
บ่มีเลยนี่
บ่มีเลย
อีหลีอ่ะ
แม่นแล้วก็เปลือกยางก็แตก
อ่า
อ่า เปลือกยางก็แตกบัดนี้ จักสิให้แหน่แม่กับป้าทิ้งไว้หลายปีแล้วนั่น
อืม
เออ
เอา
อะ
เบิด
จ้า
อืม
ลองเบิ่งดูดีสมสาสมลือบ่
แม่นดอก
อะไรบ่แม่น
นี่แล้ว
เป็นยัง
มันบ่แม่นนี่
ยังคือสิบ่แม่น
<laughs> แม่ แม่กรีดมาแตะโดนตะดินบ่มีน้ำยาง
แม่กินมาตะโดนตะดินบ่มีน้ำยาง
ฝันอยู่ดินี่
ฮะ
ฝันอยู่
ฟันอยู่แม่นพ่อยิกแน่เนี่ยยิกยิกแน่ยิกแน่
ฝันอยู่
ครับกราบสวัสดีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับมื้อนี้พบกับพ่อหมออีกแล้วนะครับ มื้อนี้พ่อหมอได้ลงมาติดตามแปลงที่ลูกศิษย์ได้มาเฮ็ดไว้ของเดือนที่แล้วนะครับ ว่า แปลงไผอยู่ไสบ้านใดละแปลงนั่นแปลงยางนี่มีปัญหาหยังกับยางนะครับ ไปเบิ่งกันไปถามกันว่าเพิ่นอยู่บ้านใด เป็นหยังคือได้มาเฮ็ด เป็นหยังคือได้มาเฮ็ดให้มาลองเบิ่งจังไดแบบใดนะครับ ไปเบิ่งกันครับมา
นะครับเชิญ นะครับ อ่า เพิ่นนักธุรกิจพันล้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่า อ่ะแนะนำตัวเนี่ยชื่อหยังอยู่บ้านใดอยู่กลุ่มใด
แม่ชื่อว่านางสำเนียงวาริชน
ครับ
อยู่บ้านทาสีดาหมู่ห้า บ้านเลขที่สามสิบสามตำบลทาสีดาอำเภอหนองพอก
ครับผม
จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
อ่า
เออ
ที่เดือนที่แล้วนี่ลูกศิษย์ได้ลงมาหามันบ่ครับ
ลงมาหาอยู่จ้ะ
อืมของแม่นี่ปัญหาหยังเกี่ยวกับสวนยาง
ปัญหาของแม่นั่นคือยางบ่ออกเป็นยางหน้าตายเนาะเขาเจ้าเอิ้นว่ายางหน้าตายยางหน้าหนึ่งเวลาเฮากรีดยาง
อ่า
มันสิบ่มีน้ำยางเลย
ครับ
กกยางมันสิเป็นนั่นเนื้อทางในมันสิเป็นเนื้อเหลืองๆบัดนี้กรีดปั๊บ
อืม
น้ำยางหยดเดียวก็บ่ย่อย
น้ำยางหยดเดียวก็บ่ย่อย
บัดนี้
บ่มีเลยนี่
บ่มีเลย
อีหลีอ่ะ
แม่นแล้วก็เปลือกยางก็แตก
อ่า
อ่า เปลือกยางก็แตกบัดนี้ จักสิให้แหน่แม่กับป้าทิ้งไว้หลายปีแล้วนั่น
อืม
เออ
แล้วที่นี่ว่าที่สวนของแม่นี่ ปีนึงใส่ปุ๋ยจักรอบ
สองรอบ
ใส่ปุ๋ยสองรอบ
แม่น
ป้ายบ่สวนนี่
แต่ว่าแม่นี่บ่เรื่องแม่บ่ได้ป้ายแต่ว่าเขาเจ้ามากรีดนั่นป้ายบ่แม่บ่รู้
อ่า
อ่า
เพราะแต่ก่อนจ้างเขากรีดแม่นบ่
ตั้งแต่ก่อนนี่ให้เขาเจ้าตัดอยู่แต่ว่าเขาเจ้ากรีดอันกรีดนี่ป้ายบ่ป้ายแม่บ่ฮู้แต่ว่า
อืม บ่ได้มาซ่อม
แต่ว่าแม่บ่ได้แม่บ่ได้มาซ่อม
อ่า
เออบัดนี้เขาเจ้าก็ว่าน้ำยางมันบ่ค่อยออกราคายางก็ตกนำ
อืม
บ่คุ้มค่ามา
ครับผม
เพราะว่าเขาเจ้าอยู่ทางอื่นมากรีดแหม
อืมอืม
หั่นล่ะเขาเจ้าว่าบ่คุ้มค่าผงชูรสเขาเจ้าว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับผม แม่ก็เลยเอาต่อเลยบัดนี้เป็นบ่
บาดนี้ หลังจากนั้นให้เขาเจ้าเศร้า แม่ก็เลยเอาต่อตัวเฮ็ดจังไดเนาะใครกว่ามันสิถิ่มไว้ซื่อๆแหม่
อืม แม่น <laughs> ที่มามื้อนี้นะครับกะเขาจะมาเบิ่งกันว่าที่เฮ็ดที่ลูกศิษย์ได้มาเฮ็ดไว้นี่สิบต้นนี่ในลักษณะเพิ่นมาเฮ็ดนี่เพิ่นหว่านหรือเพิ่นป้ายแม่
เออ เพิ่นว่านนี่ลูกว่านอ้อมแม่นว่านอ้อม
หว่านแม่นบ่ บ่ได้เฮ็ดป้ายหนังกับต้นกับเต้นตัว
ฮึๆๆมีแต่เพิ่นผูกเชือกไว้ซื่อว่าต้นนี้เด้อมันบ่ออกอีหลีบ่แม่ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
แม่ก็เลยว่าต้นนี้ต้นนี้แล้วมันบ่ออกสิบต้นนี่ล่ะซั่นดอก
อ่า แล้วที่นี่ ที่เดือนหนึ่งผ่านมานี่ฮอดมื้อนี้นี่แม่คิดว่ามันจะออกบ่ปัญหาเรานี่สิแก้ได้บ่ความรู้สึกอีหลีเลย
โอ้ยความรู้สึกอีหลีเว้าก็เว้าเถาะบ่ได้วางซั่นจังซี่ดอกแม่ว่ามันบ่ออกดอก
อืม
โอ้ยคนละสีลีบอกกับบอกเถอะไม่ได้ว่าสันสีดอกแม่มันบ่ออกดอก
แม่ว่ามันบ่ออก
แม่นร้อยทั้งร้อยแม่แม่ว่ามันบ่ออกเลยเพราะว่าแม่ก็เคยใส่คือกันปุ๋ย
เคยเฮ็ดมาหลายอย่างแม่นบ่
เคยเฮ็ดอ้อมคือกันเฮ็ดจังซี่คือกันแต่ว่า
อ่า
แต่ว่าปุ๋ยของแม่นั่นแม่ก็บ่รู้เด้ว่ามันเป็นสูตรอันเดียวกันบ่เออ
เออ
แม่นแต่ว่าแม่ก็ใส่เออปุ๋ยหยัง
ทุกอย่างเฮ็ดมาหมดแล้ว
แม่น
เรื่องแก้ปัญหาไตหนึ่งเฮ็ดมาหมดแล้ว
อันนี้จนว่าเฮ็ดจนว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งตอนมันหลอดพุ่น
อืมอันต้นต้นต้น
บักนาจนไม่มองอยู่โซทิมแล้วนั่นน่ะ
ว่าง่ายๆสัวถิ่มเลยมีแต่ตัดต้นขายอย่างเดียว
แม่ที่ตัดต้นขาย
ตัดต้นขายตัว
เอาเดี๋ยวมื้อนี้เฮาจะมาพิสูจน์กันนะครับว่าแม่บอกว่ามันบ่ได้แล้วก็สิตัดต้นขายแล้ว
ตัดต้นขายตัวเอาไว้เฮ็ดหยังเนาะ
ไป ไปเบิ่งกันต้นแรกว่ามันสิออกคือบ่ออกมานะครับ
มามึงดู
มาเลย
ซั่นน่ะ
พิสูจน์กันเลย นะครับต้นแรกเขาจะมาเบิ่งบ่มาเบิ่งว่า
ตัดเลยเนาะ
แม่บอกว่า มันบ่แย้มแม่นบ่บ่มีเลย
เอออันนี้
อืม
มันเป็นหนาเหลืองๆซื่อ
เอานะครับอ่ะเปิด
เอาเด้อบัดนี้
เอาเด้อบัดนี้บัดนี้เดี๋ยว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 
เฮ็ดแล้วเด้อบัดนี้
เดี๋ยว
สาธุ
เอา
อ่ะ
เปิด
จ้า
อืม
ลองเบิ่งดูดีสมสาสมลือบ่
เออก็ลองเบิ่งกันเนาะว่าดีตัวเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันได้ยินมันเป็นสิโปมาใหม่ มันติดตีนกัน
เอาก็เปิดหน่อยแท้ โอ้ย เขาเปิดเขาเปิดเอาท่อมาได้แม่เปิดให้เขาเบิ่งกัน โอ้ยจังซั่นเนาะแม่ก็เปิดสนิทตัว
มัน เราจักมีด
มันบ่แม่นดอก
อะไรบ่แม่น
นี่แล้ว
เป็นยัง
มันบ่แม่นนี่
ยังคือจะบ่แม่น
<laughs> แม่ แม่กรีดมาแตะโดนตะดินบ่มีน้ำยา
ฮะ
แม่กินมาแตะโดนตะดินบ่มีน้ำยา
เอา
เลี้ยงของเลี้ยงมันนั่นน่ะ
ถึงไปนี่ถึงไปถึงทอไปเอาเว้าความจริงถึงไป
ถึงอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ปานใดเด้อลูก
ถึงถึงก็บ่ถึง
ถึงอยู่ ถึงอยู่ถึงอยู่
นี่นะครับยังไม่ถึงนะครับ แม่บอกถึงอยู่ว่าซั่น เดี๋ยว
แม่ว่ามันบ่ทันได้ถึงค่ะแต่ว่ามันก็ถึงอยู่แต่ว่าบ่ทันเอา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  ห่วย
เอาสันเอาตอกไว้
เออเฮ้อ
เอานะครับอันนี้ก็คือต้นแรกนะครับที่คุณแม่บอกว่าไงนะ แต่ก่อน
มันบ่ออก
ฮะ
แม่แม่โซถิ่มแล้ว
โสทีมแล้ว
แม่แม่สิตัดต้นขายแล้วนี่
เอ้าเก็ตสันแถมบำรุงต่อซะ
เอา <laughs> ตัดขายต้นบอกเทียนะเฮ้อ
อืมนะครับ
จังว่าได้ปลดโปหนีแม่
จนได้ปลดปูนนี้นะครับนี่คือต้นแรกนะครับ
ห่วย
เป็นยัง
โอ้ยมันบ่
บัทันจะห้วยมาสัน
มันบ่แม่นดอก
นี่ยังอีไปไปเบิ่งต้นที่สองมานะครับ
เอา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 
ว่าตอนนี้นี่อันไหนนี่ตอนนี้มาออกจักเม็ดนี่
มันจังมินเลย
บ่จะออกจักเม็ดซุมื้อนี้ก็บอกจักเม็ด
บ่บ่แย้มให้เห็นเลยเหรอบ่หยังเลยเหรอ
เฮ้อ
มันยิ้มมันแย้มบ่ โอ้เจ้าก็บอกคักแต่เนี่ย
บ่ เอาอีหลีอีหลีลูก
เอาเจ้าอยากเปิดมังไหนเปิด ก่อนหน้านี้เป็นยังไงก่อต้น
ปล่อยถิ่มแล้ว
ปล่อยทิม
แม่นแต่เฮาสิบักถิ่มเฮาก็สิบักถิ่มอยู่เนาะ
มีแบบ
เออ
ขาวบ้างสิบ่มีแบบนี้สิบ่
บ่เฮากินมาจังซี่สิบ่มีน้ำย่อยมันเลยเด้ลูก
มันเป็นหนาเกียงๆสีเล่นบ่นี่ เปลือกไส้มันบ่
โอ้ ย มันเป็นมันเป็นเหลืองๆอีหุยแหม
เหลืองหุยเนื้อไส้นะครับอืมอ่าอ่าอ่า
จังแม่นไส้บ่ไส้แม่ก็บ่ฮู้เนาะภาษาเนี่ย
นี่ครับจะเป็นแบบนี้เนาะ
อืมเอา
แต่ก่อนมันเป็นแบบนี้เนาะอันนี้เพิ่นเพิ่นเปิดถึงๆมันบ่ถึงสินะครับแต่นี่นะครับถ้าถึงประมาณนี้นะครับจิ้มไปลูนปวดนะครับไปดูต้นที่สามต่อ
อือฮึ
เอาเนี่ยจัดไปนะครับต้นที่สาม ฟังได้
เอาฟังได้ตา ฟังนี่เนาะ
เอา ให้พ่อเลือกเอานี่เอา
เอาฟังงามๆนี่บ่เอาข้างใต้เนาะ
นี่ เอา
มันจังสิบ่ตูด
เออแล้วแต่นะครับคือ เอา
อันนั้นนี่เนาะลูกเนาะ เอา
ต้นที่สามนะครับต้นนี้
จะ
ต่อจากนาเก่านะครับตานาทีเพื่อนพักไว้นะครับ
นานาที่ทิมเลยดินี่
อืมฮะ
ทิมเลยดินี่บ่เอาดินี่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 มันสิเป็นเปียงเสียเนี่ย
ทิมเลย อ่ะมาดูมาดูก่อน
เออ นี่มันสิเป็นลักษณะนี่
นี่มานี่ เป็นลักษณะแบบนี้
แม่นกี่ตะกี้มันสิเป็นลักษณะนี่บ่มีหยัง
ถึงกีดถึงแกนก็เป็นสิ
โอ้ยเอามีดฟันก็จะเป็นจังซี่ล่ะ
เรื่อยๆ นะครับอ่ะ นี่นะครับจะ ต้นที่สามของเรานะครับจะประมาณนี้เนาะ ไปต่อครับต้นที่สี่นะครับอ่ะติดกันเลยแม่
อันนี้
อันนี้คุณแม่เลือกให้ลูกศิษย์หรือว่าลูกศิษย์มาเลือกเอาแต่ละต้น
อันนี้เลือกให้เลยได้จ้ะ
เลือกให้เลยมันบ่
เอาเลือกต้นที่มันแก่นมันบ่ออกมันมีปัญหาที่สุดบ่มีหยัง
อืม
อันนี้เลือกให้เลยได้จ้ะเลือกให้เลยเลือกต้นที่มันแก่นมันบ่ออกมันมีปัญหาที่สุดบ่มีหยัง
เออพี่หยังแล้ว
เอานะครับต้นที่สี่แม่เอามองไหน เบิ่งดู
ก็เสียบางนี้นะเอาบางนี้กันเอาดึงไปนะครับมันคือจะผู้ให้แท้คือจะผู้ให้แต่ว่าสั่นเอาให้ดังใดก็สิได้เงินต่อดอกถ้ามันออก
แม่นบ่
โอ้ยคันจังซี่ก็บ่ปั๊มแล้ว
โอ้ยคันจั่งซี้ก็บ่ปั๊มแหล้ว
แม่นบ่ เอาก็ว่าสิขายอยู่ว่างั้น
ตะกี้ว่าสิขายสวนแล้วมันบ่เอาแล้ว
แม่นอยู่ดิ โอ้ยก็คือกันนั่นล่ะเฮ็ดจังไดเนาะเพิ่นน่ะวางซั่นต้นละกิโลต่อต้นแหม เอาแต่ของดีครับ เสกไว้เพื่อที่เสกไว้ได้แม่สามสิบปี
เดี๋ยวนะถ้าใครเศร้ากินเราก็อยากอายมัน
อยากอายเฮ็ดหยัง
โอ้ยอยากอายตัวนะบอกคนมาอยากมาบ่ออกจักเที่ยนี่แหม มันย่อยพวกๆอยู่นี่แหม
อืม
เออ ข่อยก็อยากอายเพิ่นแล้ว
ง่ายเบิ่งๆกันนี่แหม เออข่อยก็อยากอายเพิ่นแล้ว
กองนี้แล้วก็คักคือกัน
อ่ะ ต้นที่ห้านะครับ ยังกับกุ๊กนี่กับค้าคือกันดี
กองนี้ก็คักคือกัน โอ้ยก็บ่อยากกินแล้วเนาะ
เป็นยังก็ไม่อยากกิน
อยากอาย
อยากอายบอกว่าเมื่อวันที่แรกบอกว่าไงก่อน
โอ้ยก็ศูนย์ใส่เพิ่นปังๆเนาะศูนย์ใส่ลูกศิษย์โอ้ยแม่ก็ แม่ก็อยากท่าอยู่แล้วว่ะแม่เฮ็ดมาหมดแล้วซั่นดอก
อ่า เฮ็ดมาเมื่อไรอยากทายกันนั่นบ่
โอ้ยอยากท่ากันละคันออกนี่แม่ปูแพ้กาบพุ่นดอกสิได้ปูกาบอีหลีเลย
ปูแพ้กลับ ที่ได้ปูแพ้กลับอีหลีตัวนี้
สิได้ปูแพ้กาบอีหลีเลยนี่
จะยกขันหามาใส่ซะสันเอานะครับเป็นต้นที่ห้านะครับต้นนี้เป็นบ่ จังไดจังไดจังได
โอ้ยออกแล้วอีตาเบิ่ง มื้ออื่นมันสิบ่หล่นกัวเจ้าติ
เอานะครับมาเบิ่งต้นที่หก แม่บอกว่าซุ้มนี่ก็สิทิมหมดแล้วมันบ่
ทิ่ม
คือทะโลนี่โลหมดสวนติ
ทะโลก็สิโลเบิดส่วนนั่นล่ะก็คือให้มันยืนต้นไว้นี่ล่ะแต่ว่าทะโลทะโลน้ำกันเลยก็คือบ่กรีดแล้ว
อืม มองเก้าดิบ่
อันนานี่บ่ เฮือนาเด้ ทดสอบกันนะไอ้มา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 สุดยอด ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวมันดิตื่นมือหรือเปล่าเดี๋ยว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 อย่าเฝ้า เดี๋ยว
เดี๋ยวได้ปะเนี่ย เอาไปเปลี่ยนมือกรีดกับเป้าไหมนั่นเหรอวะไปไปจะบังไง
นี่นะครับเราจะนี่นะครับมันก็ยังไม่ถึงเท่าไหร่เนาะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับอันนี้คือต้นที่หกนะครับ ที่ได้เห็น เห็นป่ะพ่อ อันนี้อันนี้เปลี่ยนมือใหม่เปลี่ยนมือใหม่ไม่เป็นไร นะครับเพิ่นแบ่งกันคนละหา
เอา มาดูนะครับหรือว่าเราจะเบิ้งห้อยกบบ่ เบิ้งบ่อยากเบิ้งบ่ เบิ้งเลยตา บ่ไปสั่นเอาเบิ้งแหน่แต่เกิดมันไหลดีก็ตรงนี้แหน่
นี่นะครับต้นที่เจ็ด เอามองได้แล้วแม่
เอาตรงนี้ละ
อืมเอาบอกบ่ออกเราไปไป <laughs> หยุดมีกันหยุดมีตลอดเลยแล้วหยุดชะงักปักเลย
เอาแต่ว่าเปลือกมันนิ่มๆเนาะ
ฮะ
เปลือกมันนิ่มๆนะ
อืมนี่นะครับเป็นต้นที่เจ็ดนะครับตัวนี้
พวกยางนี่ เปลือกมันนิ่มอีหลีว่ะ มันก็ออกแล้วตาเออมันอยากอายพ่อหมอให้ได้บุนี่
อืม
โอ้ตายตาย นั่น จะมาเด้อ
โอ้ได้กิน ได้กินเพื่อเป็นบ่คุณนะเป็นบ่แม่
ปาดมึงเนี่ยอีตาจะมึงเนี่ยมึงเนี่ย
ยิ่ง เห็นบ่
มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย
เพราะว่าถ้ามันถึงอีหลีมบ่จิ้มมันไหลพุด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 เลยเด้อ
แม่นมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย
มึงเนี่ยมึงเนี่ยว่าซั่น
เออเรียนเดียวดิดิ ว้ายมึงเนี่ย
ปีปีหนึ่งใส่จักเทื่อครับอยู่นี่
ฮะ ปีหนึ่งใส่สองเทือลูกหน้าฝนกับหลังฝน
แล้วที่ใส่ไปก็ใส่ซุ้มนี่ให้บ่ได้กินคือกันบ่
ปลายฝน โอ้ยกะใส่กะใส่เพิ่นกะใส่เบิดนั่นล่ะบ่เด้
อ่าก็กินคือกัน
กะกินคือกันเล่ากินแล้วแล้วก็ยืนต้นเทเลอนี่แล้วก็บ่ให้อีหยัง
อืม
โอ้ยกะใส่กะใส่เพิ่นกะใส่เบิดนั่นล่ะบ่ได้กะกินคือกันเรากินแล้วแล้วก็ยืนต้นเทเลอนี่แล้วก็บ่ให้อีหยัง
นะครับหน้าข้างบนก็เคยกรีดนะครับนี่
พ่นแล้วกินหายันเหมิดมีแต่สิปักถิ่มนะ
นะครับเป็นตัวที่แปดตัวนี้ อืม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นยัง
เห็นอีหยังบ่นี่ มันย่อยแหม
เห็นแล้วเห็นแล้วว่าสั
เนาะ
เอาละเอาละ
จำนี่ละโอเค
อืมนี่นะครับนี่เป็นต้นที่แปดนะครับ
อืม
ต้นที่เก้าต้นสุดท้ายว่าสั่นเพิ่นไปหาแล้วบางหันมันบ่เห็นหอดสิบต้นแสดงว่าได้เก้าต้นมันบ่
ได้เก้าต้นได้เก้าต้น
อืม
โอ้แสดงว่าเขากินอิ่มเลยเนี่ยบวมขึ้นบวมขึ้นเนี่ย
บ่
นี่นั้นเปียกเปียกแตงสิล่ะ
อืม เอาจะเอามึงไหนแม่
เอามานี่เลยนี่
มึงนี่ก็เอาดิ นี่นะครับ จะเป็นต้นที่เก้าเนาะ นี่นะครับนี่ นี่นะแม่เนาะ
จ้ะ
เห็นกิมมันก็เห็นบ่
โอ
เป็นไง้ นะครับ เอานะครับมื้อนี้ก็สรุปกันนะครับว่าลูกศิษย์เดี๋ยวมาเฮ็ดไว้บ่ครบเป็นบ่นี่ ทั้งครบทั้งบ่ครบแล้วลูกศิษย์แต่ละคนนี่เดี๋ยวจัดการให้นะครับบางสวนก็ได้เก้าบางสวนก็ได้สิบเอ็ด สิบสองก็มีนะครับแต่สวนนี้ของคุณแม่นี่ได้เก้าต้นนะครับแล้วที่นี่ว่าเทื่อแรกที่มาเห็นผมหมอยางครับมาในสวนนี่แม่บอกว่าจังไดก็
โอ้ยมาโลดสันดอก
ฮะ มาลวด
มาโลดบ่ออกดอกสันดอกคืออยู่ในใจแม่นคืออยู่ในใจดิ
มันบ่ออกดอกมันบ่ เอาถามเธอแรกก็คือว่าบ่ออกอยู่
ก็ว่าบ่ออกแล้วคืออยู่ในใจมาโลดบ่ออกดอกสันดอก
อืมเพราะว่าเพราะว่าหยังแม่ยังคิดจังซั่น
เพราะว่าเฮ็ดมาหมดล่ะ
อืม
กรีดจนขาดเออฟันจนฮอดแก่นมันก็บ่ออกเนาะ
อืม
กรีดบ่ได้มันก็บ่ได้เทื่อจนว่าป๋าถิ่มแล้วไปมีแต่สิปั๊มถิ่มพร้อมหมู่พุ่นล่ะ
ครับ
เออปุ๋ยก็ให้เรากินไปนี่ล่ะแต่ว่าก็ปั๊มถิ่มพร้อมหมู่เพราะว่าเราก็บ่มีประโยชน์เนาะ
อืม แล้วจังซี่มื้อนี้นะที่เห็นเก่าตนเป็นจังไดในความรู้สึกจากเทื่อแรก ยันถึงตอนนี้นี่เอา
ฝันอยู่ดินี่
ฮะ
ฝันอยู่
ฝันอยู่แม่นพ่อยิกแน่นะยิกยิกแน่ยิกแน่
ฮะ
ฝันอยู่ฝันอยู่ เห็นน้ำยางย่อยออกนี่ฝันอยู่เด้มันแม่นอีหลีบ่ซั่นดอก
ฝันอยู่เห็นน้ำยางย่อยออกนี่ฝันอยู่เด้มันแม่นอีหลีบ่ซั่นดอก
แล้วมันสิ
เป็นหยังคือฝัน
เอาฝันตอนตะกี้มันเออตั้งแต่กี้มันบ่เคยออกเนาะ
อืม
มันบ่เคยออกมานี่ห้วยกรีดยางมานี่บ่แม่นสิ เป็นสิบปีแล้วบ่
อืม
เออมันบ่ออกมานี่มันห้าหกปีแล้วเด้
แต่กระเจาะไปเรื่อยออกบ่ออกกระเจาะไปเรื่อยฮะ
ก็คิดเบิ่งว่าเลิศพุ่น มันเหมือนหม้องสิเอาแล้วก็เซาซื่อๆแม่นหาแล้วแล้วมันก็บ่ออกหาแล้วแล้วมันก็บ่ออก
อืม ก็คือหาไปเรื่อยแม่นบ่
กินปุ๋ยเอาปุ๋ยมาใส่เขาเจ้าว่าปุ๋ยสูตรนั่นสูตรนี้เอามาใส่ใส่สอบอันใส่ต้นละกิโลเด้อก็ใส่คือเขาเจ้าว่า
อืม เออ
เออต้นละกิโลก็ใส่แห้งใส่แห้งเปียกแตกแห้งบ่ออกแห้งแห้งสิตายตึม
เอา
หัวตาเห็นนี่เด้อ
นี่ยังนี่ซั่น
<laughs>
ฮะ นี่ดิ
อันนี้โปยางแล้ว
ซื้อมาหยัง
โอ้ยก็ซื้อมาใส่น้ำยางตัว
เอาคือว่ามันบ่ออกเลย <laughs> ซื้อมาใส่
ว่าตะกี้มันก็บ่ออกเนาะว่าสิเปิดอันซุ่มใหม่ดินี่บ่ได้ว่าสิมาใส่ซุ่มนี่ดิ
ว่าที่ไปเปิดซุใหม่
แม่นซื้อมานี่ว่าสิเปิดต้นใหม่ซุ่มนี่โซถิ่มแล้ว
อืม อืม
เออย่างหาจังได๋มันก็บ่ออกแล้วแหม
ครับผมเอามื้อนี้นะครับถ้าผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับบ่เชื่อว่าพ่อหมอลงมาอีหลีบ่มาแก้ปัญหาตัวนี้ได้อีหลีบ่นี่ ให้โทรมาถามกับเบอร์คุณแม่ได้เบอร์ใดแม่บอกเพิ่นแหน่เบอร์โทร
เบอร์ศูนย์แปดสาม เจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดศูนย์หนึ่งเก้า
อ่า
นี่คือเบอร์โทร
ได้จ้างเว้าจ้างได้เสียเงินบ่ครับที่เฮ็ดอยู่นี่
โอ้ย เพิ่นว่าเฮ็ดให้ฟรีดิล่ะ
เพิ่นใส่เพิ่นใส่หน่อย
ปุ๋ยเพิ่นก็ใส่ให้ฟรี
เพิ่นใส่หน่อยพ่น
ปุ๋ย แม่น
ใส่หลายๆกว่านี้แต่ใครโยมเลย
แม่นเอาหมดสวนซะซั่น
ปุ๋ย ปุ๋ยเพิ่นก็ใส่ให้ฟรี
เนาะบัดนี้อันเว้าก็เว้าแล้วเด้อพี่น้องอันว่าอันเทื่อที่แรกนั่นเล่ามาเนาะผู้ลูกศิษย์เพิ่นมาเพิ่นมามาแม่ผมสิอันใส่ปุ๋ยอันนี้ให้เบิ่งว่าจ้ะต้นไหนมันบ่ออกแม่ว่ามันบ่ออกที่สุดนั่นล่ะว่าซั่นกกยางต้นนี้มีปัญหายางใส่แล้วแล้วก็คือคืออยากหัวในใจอยู่ดอกเอาลองเบิ่งเจ้า
ข่อยก็อยากเจอกันล่ะอันหมู่หมู่ว่าใส่แล้วมันออกนี่ซั่นดอก
ครับ
มีแต่ซุ่มเขาเจ้าว่าอีหยังก็มาอั่นป้ายหน้ายางป้ายหน้ายางเท่านั้นละมันออกเขาเจ้าว่าซั่นดอก
อ่า อืม
อันนี้มาใส่นี่ กระเทิงเบิ่งเพิ่นใส่เนาะเบิ่งเพิ่นใส่แล้วใส่ลักษณะกลมๆกลมๆมันเฮ็ดมาจั่งซี้ล่ะ
เฮ็ดจังซี่มันกับผู้ใดก็ใส่คือกันมันบ่เห็นมันได้เนาะเห็นมาเบิดแล้วดิเห็นมาเบิดแล้ว
แต่ว่ามื้อนี้เหลือเชื่อ
เออ ฮะ
มื้อนี้เหลือเชื่อ
แต่ว่ามื้อนี้เหลือเสือฮะมื้อนี้เหลือเสือ
เหลือเสีย
อืม
ฮอดแก่นก็บ่ออก
อันตะกี้ตะกี้หอดแกนก็บอกอันนี้น้ำย่อยยดยดอยู่เนาะ
เออ
มันธรรมดานี่มันบ่มันบ่มีเลยเด้นี่มันสิเป็นอันมันปูเลยเด้เปียกมันน่ะ
อืมครับผมมันจะเป็นสีเหลืองไปเลย
แม่นมันสิเป็นมันปูเลย
เนาะอืมนะครับมื้อนี้เอานะครับถ้าผู้ใดบ่เชื่อนะครับที่แม่บอกอย่างเอ้ยเกินจริงหรือเปล่าคุยหรือเปล่าโทรไปแล้วกับหรือว่ามาเบิ่งอยู่บ้านแม่ก็ได้แม่นบ่
เออ เมยมาเบิ่งเลยจ้ะ
อืมอยู่หนองพอกนี่เองนะครับบ่ไกล
บ่ไกลบ่ไกล
นะครับจากปกติแม่ก็ทิ้งไว้เฉยๆเสียค่าปุ๋ยค่าหยังซื่อๆเนาะ
ทิ่มไว้ซื่อๆ แม่นจ้ะกินน้ำมูซื่อๆล่ะเล่าต้นใหญ่บ่มีประโยชน์เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะใหญ่บ่ถือทหาร
อืม <laughs> เอานะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณแม่สำเนียงนะครับ
จ้ะ
ที่นะครับได้เป็นทำสวนนะครับทดลองนะครับเป็นแปลงตัวอย่างเว้าง่ายๆตัว
จ้ะ
ให้กับเกษตรกรท่านอื่นนี่เบิ่งเพราะว่า บอกว่าจังใดก็นายางแก้บ่ได้จังใดก็แก้บ่ได้เห็นบ่
แม่นจ้ะเขาเจ้า
แก้ได้ไป
ได้แล้วคันเป็นคันเป็นจั่งซี้ไปตลอดแก้ได้เด้อค่ะ
ได้แล้วคันเป็นคันเป็นจังซี่ไปตลอดแย่ได้เด้อค่ะ
Okay.
ได้เกียรติอยู่ว่าซั่นเอามื้อนี้นะครับก็คือนะครับวันนี้นะครับใครที่มีปัญหาหน้ายางตายนึ่งครับน้ำยางไม่ไหลน้ำยางไหลน้อยนะครับฝากนะครับเฟซไอเพจนะครับพ่อหมอเกษตรนะครับทักเข้าไปได้นะครับ
แม่น
Facebook YouTube พิมพ์คำว่าพ่อหมอเกษตรนะครับพร้อมที่จะลงแก้ปัญหาทุกพื้นที่นะครับช่วยเหลือได้ทุกที่ทุกอำเภอทุกจังหวัดนะครับแต่ว่าต้องรอคิวนะครับก็คือสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับสิบตาเห็นไม่เท่ากับเรียกพ่อหมอไปหาที่สวนนะครับอ่ะวันนี้เป็นไงแม่สุดยอดไหม
Okay.
โอ้ยสุดยอดเลยค่ะสุดยอดจังซี่เลยจัง้ซี่เลย
สุดยอดครับโอ จังสีเลยมาสันอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่แม่บ่เคยเห็น จ้าขอบคุณค่ะจ้าจ้า โอ้ยมาเฮ็ดให้แม่หลายๆเด้อแบบนี้